โอ้โหมากันเต็มเลย
โอ้ยทำไมคุณเยอะวะ
ไหนใครจะอยู่กับพี่อ่ะ
เนี่ยผมผมเนี่ยไอ้ผ้าคลุมอะผ้าคลุม
เอ็มมาอยู่กับพี่ดีกว่าไหมเอาเอาสีเหลืองแล้วกันสีเหลืองตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนแย่ง
อ้าวมีคนเข้าไปแล้ว
โอ้ย
พี่อยู่กับคนอื่นนะทั้งนั้น
ไปเลยไปเลย
เอออยู่กับใครดีวะออมสินอยู่ห้องไหนออมสิน
เป็น ตารางด้วย
เออเออออมสินเข้านี่ไปออมสินเข้าเลย เอออยู่กับออมสินดีกว่า โอเคพี่สีเขียวนะ
อะไรเนี่ย เต่าหรืออะไรวะเนี่ยแอดต่างหาอะไรวะ
มันคือสร้างอะไรวะเนี่ย อ๋อเป็นแบบ
ไม่
tycoon นะ tycoon สร้างแล้วก็เอาอาวุธมาฆ่ากันนะ <laughs> โอเค อะไรเนี่ยไม่มีตังค์อู้ไม่มีตังค์
มันจะมีให้ซื้อไอ้ที่ทำปีกด้วย
เอ่อ มันมีแต่พวกแบบต้องใช้ Robux หมดเลย
ไม่มันมีเงินคนอยู่แหละ
ตอนนี้พี่มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย ดูเงินยังไงวะเนี่ย ดีโอโอ้นี่พี่อยู่บ้านดีโอนี่หว่า
อันนั้นน่ะ แอดคอริ
บ้านดีโอ ตอนนี้ยังซื้ออาวุธไม่ได้เลยตอนนี้ หนึ่งหนึ่งไหม อุ้ยอะไรอุ้ยเอ้ยโดนพลังแช่แข็งว่ะเอ้ย เกินไปว่ะเกินไปว่ะอู้
ตาหนึ่งเลย
มาแช่แข็งกันได้ไง
ยังยังไม่ได้เกิดเลย
เอ้ยออมสินช่วยพี่ด้วยออมสิน มันแช่แข็งพี่
แอดแอดรับเพื่อนผมหน่อยดิ ไอ้ จีดอะ
เฮ้ยขยับไม่ได้เลยเนี่ย ไอ้ออมสินโอ้โห
โดนดิ
โอ้โหสภาพ ชักชักชัก ไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้ใช่ออมสินหรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่า อุ้ยใครวะ นี่แน่ พลังขึ้นเตา อ๋อมีพลังสี่อันนี่หว่าพลัง เอ้ยโอ้โดนแช่แข็งแล้ว อันนี้คือปิดเพลงปะ
เฮ้ย
เออ
โอ้ตาย
ออมสิน ไม่ช่วยเลยวะ <laughs> เราบ้านเดียวกันแท้ๆเฮ้ยรีบสร้างรั้วดีกว่าออมสินรีบสร้างรั้วเร็ว ไม่ให้คนอื่นเข้ามา เข้ามาบุกรุกเนี่ย โอ้ แม่นจัด มีวิธีแก้ตัวแข็งไหม
ไม่รู้
เออ ปลดล็อกน้ำแข็งด้วยการฆ่าตัวตาย <laughs>
ไปนี่
อ้าวนี่ออมสินนั่นแหละ นี่โอ้ไม่โดน
ให้มันแข็งอยู่เนี่ย โททาโร่
โอ้ยไม่โดน <laughs> เอ้ยไม่โดนวะ <laughs> จู พี่ว่าไอ้น้ำแข็งนี่โคตรโกงคือถ้ายิงโดนทีเดียวคือจบอะ ขยับไม่ได้ เฮ้ยพี่หลบได้วะ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย โลบักหานี่อยู่
เอ้ย
เฮ้ยผมเดินแต่โดนโดนตรงแต่ตรง Robux เลยเนี่ยขี้เกียจกดออก
ไม่โดนอ้า
โดนครับโดนโดนระเบิดไฟครับ
อุ้ย ไอแสงนี่อย่างแรงเลยกระจุยกว้างมาก ยิง ไม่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  นี่
เฮ้ย เอว โดนลุมนะ
<laughs> เอ้ย ยิงกันแบบกระจุยกระจาย
วันวันไม่ทำอะไรเลยมานั่งยิงกัน
เอาเลยเอาเลยเอ้ย <laughs> หัวแตก
หา
<laughs> อะไรอะอะไรกัน
เพื่อนดีกว่า ฮาโลคุง
ดับเบิลดับเบิล ตั้งดับเบิล
เฮ้ย ว่าแตก
อ่าทำไมแบบ เวลาตายทุกทีต้องมีเพลงขึ้นมา
ปิดปิดกดปิดดิมันมีปิดด้วย
เอ่อตายทุกทีมีเพลงตลอดเลย
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ปิดไปครับ
อุ้ยอืมแรงไปนะ สร้างกำแพงกัน
ขโมยเงินกันได้ป่าวะแอด
สร้างประตูประตูพันห้าว่ะประตู เฮ้ยต้องสร้างประตูนะประตูพันห้านะออมสิน ประตู โอ้โหตังมีอยู่แปดร้อย สภาพ <laughs> ไม่มีตัง เออคอมโบประสานโคตรโหด
เฮ้ยนี่มันจริงผมนะ
สุดยอดสุดยอดออมสิน
มันก็อยู่อยู่คน ทีมเดียวกันมันยังจะยิงผมอีก
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงมาไงเพลงมาไง
ปิด
เดี๋ยวอยู่ดีๆก็ดังขึ้นมานะเพลงนะเออ แบบสด
ปิดประตูบ้านก่อน
เออต้องปิดประตูบ้านก่อนแล้วแบบนี้ อ่าน่ะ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  โอ้โห
เดี๋ยวผมโอ้โหบัก
ประตูบ้านก็ยังไม่ได้ปิดนะ เอ่อพันห้าเหรอค่าประตูบ้านปิดประตูก่อนปิดประตูตีแมวกันไปไหนไม่ได้แล้วตายซะ มันออกไม่ได้แล้วฆ่ามัน
เดี๋ยวตรง
เออ แล้วแล้วเราก็ อยู่กันแบบสงบสุขสักทีนะ โอเค โอ้ยยิงเข้ามาได้ไงวะเนี่ยโอ้ยมันปีนมันปีนบ้านว่ะมันปีนบ้านสิมันปีนบ้านเรา มันโดดขึ้นมาได้ ต้องอัพอีกชั้นหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย อืมโดนโดนซะโดนซะ
สีแตกสีแตกครับ
นี่ เหยี่ยวไปข้างนอกได้นี่หว่า โอ้ยผู้บุกรุกผู้บุกรุกผู้อ้า ตีน้ำแข็งปลดน้ำแข็งเปรี้ยงนี่ปลดน้ำแข็ง
ที่ผมปีนออกมาไม่ได้วะ
<laughs> วิธี
พี่ผมปีนเข้ามาละ
วิธีปลดน้ำแข็ง ทำไมวะมันไม่สูงพอเหรอ
มันต้องสูงอย่างนี้ดิมันมันมีเหลี่ยมปีนขึ้นมาอยู่
นี่นะพีชีพไปด้วยเลยไหม
โอ้
นี่นะน้องดำโอ้โห
ว่าผมไปสร้างบ้าน
โดนฉีดมาจากข้างนอกเหรอเนี่ย
น้ำดำใครในแอดน้ำดำอ่ะ
เอ้ยถ้าโดนน้ำแข็งเนี่ยเราทำไงมันถึงขยับได้
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ ต้องฆ่าตัวตายอย่างเดียวเหรอปลดน้ำแข็งอะ
แต่แต่ผมแต่ผมไม่ได้โดนเลยนะเนี่ยไม่เคยโดนเลย
โดนน้ำแข็งฉีดนะโดนยากนะน้ำแข็งโดนยากอยู่นะ
ยากอยู่
ปิง
ไอ้ของพวกมี Robux มันจะใส่มาทำไมเนี่ยมันเกะกะ
เงินไหลมาเทมา ไหลมาเทมา อู้ สุดยอดไปเลยออมสิน ใครมันยิงจากข้างนอกโอ้ต้องต้องซื้อหน้าต่างแล้วแบบเนี้ย ต้องซื้อหน้าต่างออมสินซื้อหน้าต่างปิดไว้มันยิงเข้ามาเนี่ยเออซื้อหน้าต่างปิดเลย เออเอ้ยเอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่บน
ไม่ขึ้นมาเลย
นู่นไงข้างบน
โดนโถมใส่กันนะ
นี่แน่ล่วงลงไปซะ ตายซะ แค่นี้แหละ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาไงมาไงมาไง เหมือนกับสงครามโลกเลยนะเนี่ย อุ้ยเฉียดหัวไป โอ้โหปืนกลนี่หว่า ตายซะตายซะตายซะ ปริ้งปริ้งปริ้งโอ้โหไม่โดนสักดอก นี่ไงอ่าไม่โดน นี่ไง หืมตัวกระจุย เดี๋ยวนะเพลงอะไรเนี่ย อุ้ย
เห็นตามผมมีตู้
ปีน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  ปีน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  ปีนบ้านยังไงวะเนี่ย โอ้ยโอ้
มันจะมีแถวมุม
เอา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 โอ้ยอุ้ยน้ำโอ้ยมันสร้างน้ำไงวะเนี่ย <laughs> โอ้มีพลังเนี่ย เดี๋ยวเราต้องซื้อพลังของบ้านเราใช่ปะ
อีกคนนึงมันไม่มาช่วยผมสร้างเลยอ่ะมันไปเล่น
ใครมาวะเนี่ยใครมาวะเนี่ย
เดี่ยวเลย
อุ้ยเอาหนามมาปักว่ะโอ้เอาเรื่อง ต้องซื้อพลังของเราสลาแบบไหน
นั่นปลารูกุ้ง
พลังของบ้านเราคืออะไรวะ ดิโอเหรอ ดาบเหรอเนี่ย
เป็นสมุดอะไรก็ไม่รู้
อ๋อปามีดเหรอ
แถว
เฮ้ยปามีดอย่างโกงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยพี่ปามี่โดนใครบ้างเนี่ยมันโดนมันโดนคนอื่นมั่วไปหมดเลยดูดิ เนี่ยโยนมีดลงพื้นแล้วมันก็ขึ้นว่าโดนคนอื่นอ่ะดูดิ คืออะไรเนี่ย คนอื่นตอนนี้คนอื่นตายอยู่หรือเปล่าครับทำไม
ผมไม่ตายนะอยู่บ้านเดินไม่ลดอยู่ชิว
เหรอเนี่ยมันมันขึ้นว่า ไหนไหนพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ๆเฮ้ยอะไรวะน่ะ ยีดหนังเปรี้ยวเลย
เออเอ้ย ของเองเป็นพลังหนามเหรอมันคือบ้านอะไรเนี่ย มีหนามกับโลก
อยู่นารูโตะอะ
เหรอ ของพี่มันพลังอะไรไม่รู้นะ นี่ดาบใหญ่มาแล้วดาบใหญ่ อู้ปุ๊บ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 เอ้าออมสินโอ้นึกว่าใคร
เฮ้ย
เฮ้ยอู้อย่างโกงว่ะ
บอลอะไรก็ไม่รู้
ทำไมที่ติดอยู่ในพื้นมาเนี่ย เฮ้ย วิ่งวิ่งเร็วเกิน แต่ทำไมมันลอยในพื้นวะเนี่ย แป๊บนึงนะอ้าวตายแล้วหรือเปล่า
ตายครับตาย นี่มันปีนบ้านแอดไม่ได้แล้วเนี่ยมันสูงขึ้นแล้ว
โกงเกินว่ะ
เฮ้ยปีนได้อยู่นี่วะ
เออ
เฮ้ยผมเก็บดาบแอดมาใช้ได้ด้วย
ใช่ถ้าปีนเข้าบ้านคนอื่นได้ก็เอาดาบมาใช้ได้
ขโมยของ รู้เป็นในโจร
จ้าเฮ้ยตายเลยเหรอ โคตรโหดว่ะ เอ้ยมี monster ให้ตีด้วย จ้า เอ้ยโอ้โหไอ้หนามนี่ยังใช้ได้อยู่เลยนะหนามนี่นะ
เฮ้ย
<laughs>
ทำไมมันเร็ว
โอ้หน้าหนามนะแทงทีเดียวตายเลย หนามมันขั้นไหนวะ อ้าวนี่ไงอ้าวมันมีดเหมือนกันนี่หว่าออมสิน มีดเราเหมือนกันเลย
รู้ตาย
ทำไมมันขึ้น damage ตรงกลางไอ้นี่ตลอดเลยกลางจอฮะ
ปีนขึ้นเลย อยู่ไปชั้นต่อไปได้แอด
โอ้ต้องสร้างชั้นต่อไปนะอย่างนี้นะ
หมื่นห้าเนี่ยเหลืออีกสองพันอีก
โอ้ว้าวสร้างชั้นสอง
อีกอันเดียว
อ๋อตังไม่มี
ลูกอะไรนั่นตบแม่งยังกากไอ้ของแม่ง
วอลอัปเกรด ทำไมเราต้องมาปิดเพลงอยู่ตลอดเวลา จู้โอ้มีดนี่มันเป็นมีดแบบพุ่งพุ่งพุ่งตัวเวลาฟันครบสามครั้ง
ลูก
หนึ่งสอง
นั่นก็ล้มเลย
สาม มันเป็นมีดพุ่งตัวนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กะ คือผมไปชั้นสองแล้ว next floor
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยแสงอุสานี่ว่าเพน
ตู้
ชอ จอ จอ
ในชั้นสองมีของไว้แอด
เพนแสงอุสา จอโอ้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  ถ้าฆ่าเพนจะได้อะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้
จอ
ไม่ไม่ไม่
จอ เดียว จอ ไม่เห็นได้อะไรเลย อะไรวะฆ่าเพนไม่เห็นได้อะไรเลยวะ
ไอ้โจโจ้ไปก็ไม่ได้เลย ไม่ขี้กาก
เออขึ้นอยู่หน้าจอตลอดเลย เอ้า <laughs> วิ่งไปฟันเขาล้มเองเนี่ยมันคืออะไร สภาพ <laughs> อะไรวะ มันนอนให้เขาเหยียบนะ <laughs> สรุปว่ามีดนี่มันโหดปะเนี่ย
ขี้กาก
โอ้ไปฟันเขานอนนอนให้เขาเหยียบนะ แอบได้ มันคือมีดอะไร โอ้โอ้โอ้นี่มัน
มีเอ้ยมีปืนด้วยแอด
โอ้
อะไรเนี่ย เดี๋ยววะ
โอ้นี่มัน dropper dropper ขั้นต่อไปนี่หว่าใช่แล้ว นี่แหละ เฮ้ย ของดีนี่ อุปกรณ์อุปกรณ์ อุปกรณ์ต่อสู้ระดับต่อไป ราคาค่อนข้างแพงว่ะ สร้าง dropper ก่อนดีกว่า
ใช้ Robux เอง
ตังไม่มีก็สร้าง dropper นะ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
เฮ้ย มีคนเข้ามาเล่นบ้านเราอ่ะโอ้ ไอ้ <laughs> โดน มันเจ็บนะเนี่ยเอามีดเอามีดสะดุดล้มไปฟันเขาดีกว่ามีดสะดุดล้ม มานี่มาเจอมีดสะดุดล้มหน่อยชะ เป็นไง นี่มีดสะดุดล้ม นี่ นี่มีดสะโอ้ อะไรเนี่ย
อ่ะ
นำอะไรเนี่ยแม็กนำบล็อก เอ้แต่ตัวหนังสือขึ้นขึ้นกลางจอนี่เอาออกยังไงเนี่ย เยอะไปนะ
เป็นอี
ขึ้นเยอะไป เอาเช้าแล้ว เช้าแล้วทุกคน
เฮ้ยปีนบ้านไม่ติด
อืม
โจรปีนบ้าน
อุ๊ยอุ๊ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันชุดนี่เฮ้ย เฮ้ย ใส่ชุดนี้ดิออมสินใส่ชุดนี้ดู ชุดที่พี่เพิ่งซื้ออะเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวไอตัวหนังสือเต็มหน้าจออย่างนี้ไม่ไหวนะ <laughs> อะไรกันเนี่ย ถ้าออกเข้าใหม่มามันจะเหมือนเดิมไหม
ไม่รู้ว่ะแอดผมว่าน่าจะไม่แหละ
อ่ะไม่นะไม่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 
จะลองออกเข้ามาดู
มัน มันตัวหนังสือมันขึ้นเยอะเกินเดี๋ยวพี่ขอออกเข้าใหม่แป๊บนึงนะ
โอ้หายไปหมดเลยแอดออก
แป๊บแป๊บแป๊บ ได้ไหมมันต้องได้นะ มันต้องได้นะ นารูโตะ two Player Anime Tycoon ฮะว่าไง
แอด อุ้ย
อะไรกันพี่เข้าเซิร์ฟตัวเองไม่ได้
คนเต็มชัวร์
คนเต็ม
ไม่รู้
<laughs> โอ้ไม่นะ คนเต็มได้ไงเออจริงด้วยว่ะเซิร์ฟเวอร์
โอ้เต็ม
full โอ้
จบแล้ว
เข้าเซิร์ฟตัวเองไม่ได้นะเซิร์ฟเต็มก็ทำไงทีนี้เข้าเซิร์ฟตัวเองไม่ได้
ไม่รู้ จะดาวเซิร์ฟ
<laughs> ผมคิดว่าต้องอ่านเม้นต์ให้เยอะขึ้นนะ มันไม่ค่อยมีคนพิมพ์มาดิครับคนดูมันน้อยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันมันมันพิมพ์เยอะแอดแอดไม่อ่าน
เข้า Discord มาคุยกันดีกว่า โอเคเดี๋ยว
พิมพ์กันตั้งเยอะแอดไม่อ่าน
ออกแล้วทางนั้นหา map อื่นเล่นดีกว่า